โลโลเอาละครับ test สอบ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เอาเลยครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมCOMMONBaby CH อีกเช่นเคยนะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire มาสนุก เอาละครับหลังจากที่ไม่ได้เจอกันเวลา7 มือ 7 คืนนะ วันนี้ บอกเลยว่าผมจะลงคลิปตอนเช้า <laughs> มันสิบ่ได้เบิ่งเดือกนะมันสิได้เบิ่งเช้านะ <laughs> หาขวดดากมือเอาละครับวันนี้มาในโหมดแรง4คนอีกแล้วนะครับผมมากับเอ็ดดี้ H2K นะผมนี่ก่อนอื่นเก็บปืนก่อนเลยครับผมดูเหมือนว่าจะมีตี้ลง1ตี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเก็บปืนก่อนตรงนี้อะไรโอ้ ได้การโอ้ยหมูกู <laughs> เดี๋ยวหมูกูก็ยืนเท่แต่ว่ามันยืนเท่จังวะโอ้ย แม่งยืนไม่ย่านลูกปืนเลยหาขวดดากอุ้ยมีตัวข้างหน้ามาท่านผู้ชมมันสิไปใส่ละอุ้ยเดี๋ยวปืนกูขึ้นรุดวะหากแตกสวยงามเฮ้ยไปพูดแล้วไปพูดแล้วน้ำมันทำแม่น้ำมันทำแม่เฮ้ยเดี๋ยวลูกซองว่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน M14 มันไม่แรงเท่าไหร่วะมันต้องลูกซองจังหวะนี้มันเล่นด่านใกล้ๆเฮ้ยโดนเปิดสูตรเฮ้ยเปิดสูตรว่าเปิดจุดหาความไม่อยู่ข้างหน้ามันจะไปใส่โอ้ยนี่มึงจะเอาไหนละเพื่อนโอ้ยบักข้านี่มีคนบอกมึงมาอย่างมึงเอาโอ้ยบัดคิดคู่โอ้ยเกือบตายกูหาหัวแล้วมันลอยหลังมึงมาลอยอย่างนั้นโอ้โหเรียบร้อยดาว ซ้ำทิ้งซ้ำทิ้งสวยงามผมโอ้โหฝั่งซ้ายก็มีมาท่านผู้ชมเนาะ ปิดไอ้วอก่อนเก็บของก็เลยจังหวะนี้โอ้โหพันยาก่อนละกัน โอ้โหเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยสีแลนไปใส่เขามันถือคิดคู่ไว้ถาดีเด้อมันบ่ดึงหัวแต่มันดึงหัวกูนี่แตกครับผมโอ้โหบักคาราเมล คาราเมลขอเล่นด้วยบ่ท่านผู้ชมเก็บของก่อน สวยสวยสวย มีกระสุนว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยมันเหลือตัวหนึ่งว่ะเอามันสีไปใส่ละมันตายบ้านเดี๋ยวเบิร์ดยุติโอ้ยยังไงข้างหน้าจังหวะนี้ ยังไงฮะปาดเข้าไปมันอยู่ใส่ละมูโอ้ยไปอุ้ยไปพูดแล้วเห็นหลังมันไปเห็นหลังมันไปตามมันทำไมตามมันทำไมไปแล้วจังหวะอุ้ยมาแลนกลับมาเอาไอ้ได้ยินได้น้องไอ้นี่เสียงยางได้น้องเรียบร้อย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 หัวหลุด ดาวครับผมมันคือดาววะมันคือว่าตาย สงสัยจะเหลืออยู่นะเนี่ยยังไม่ตายหมดนะครับผม เอาไม่เป็นไร กระสุนแดงมันคืออะไรแต่ว่าโอ้ยหาขวดอะมึง เดี๋ยว ผมว่าเราต้องล่าคนแล้วล่ะเกมนี้ เปิดตาล่าแล้วจังหวะนี้โอ้ยยังไงมีคนเดินกับเพื่อนเอา จังหวะนี้เอาโมกูคือตายบัดนี้เอาตายแล้วอยู่ซื้อกระตายโอ้ยหาขวดอะตายอยู่ใส่เราไม่น100 กว่าเมตรกระสุนบ่มีไหม โอ้ยกระสุนเดี๋ยว หากระสุนเอากระสุนไปใส่หมดแล้วโอ้ยอักโอ้โห เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นอักก่อนแล้วกันครับผม ดูเหมือนว่าแพทนี้นะ มันจะ แบบว่ายิงรัวขึ้นนะหลายปืนอยู่นะ มันจะยิงรัวขึ้นแบบปรึ๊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 บอย่างของกูวะ <laughs> เอาเป็นว่ามันยิงรัวขึ้นแล้วกันครับผม แล้ว skin ไอ้ระเบิดพลังนี้ก็ยิงโคตรจะรัวเลย โมเมนต์เว้าเลยเดี๋ยวนี้อีหลีลองไปเล่นเบิ่งเด้อ เอาละครับมา ไปชุบเพื่อนก่อนดีกว่าเมื่อกี้เปิดตาล่าจะไปฆ่ามันแต่ว่าเพื่อนตายก่อนโอ้ยก็เลยบ่ทันได้ไปจ้อย มาชุบโมก่อนครับนี่ชุบเพื่อนเสร็จแล้วเราจะได้ไปจัดการมันนะฮะมันก็อยู่ข้างหน้านี่แหละ นะครับผมนี่มันจะมาไหมเนี่ย ตอนแรกเราจะไปฆ่ามันแต่ว่าพอเรา มันคือขยับมาใกล้ๆวะมันคือขยับมาใกล้ๆเรื่อยๆว่าโอ้มันฮู้ว่ากูมาชุบนี่มันสิเอากูละบ่ เอ้ยมึงอยากถือของบ่หมอเอ้ยมึงแลมันยังเราไปใส่เพื่อนโอ้ย บักข้าน่ะมันมีโคโนมันมีโคโนมันจังไดเราเอาละครับ ชุบเพื่อนเสร็จแล้วแต่ว่ากระสุนไม่ค่อยมีเลยมี2แม็ก <laughs> หัวจอเข้าไปจังไรโอ้โหเรียบร้อย บ่อยากจออะไรผมเดี๋ยวกระสุนเบิด <laughs> หัวดางเอ้ยมันอยู่ใส่โอ้ยไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้วแล่นกุลุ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 นไปพุ่นแล้ว อยู่ใส่แล้วอุ้ยหลังต้นไม้โอ้โหดาวหนึ่งครับผมสวยงามสวยงามจังหวะนี้ยังไงอุ้ยมีตัวข้างหลังอุ้ยถือลาดจ้อยห้าขวดากบักได้ลาดกูโอ้บักนั่นบักนั่นดิมันเป็นโอ้เดี๋ยวโอ้ย มันกูยิงแห้งโพดเกือบตายกู เกินครึ่งหลอดครับผมได้กระสุนมา30นัด เอ้าใครเนี่ยอยู่ตรงนี้อุ้ย มันอยู่ไหนวะ เมื่อกี้มันวิ่งออกไปข้างหลังเนาะเราก็จะตามไปซะหน่อยนะครับผมว่ามันอยู่หรือเปล่าเฮ้ยเนี่ยมันอยู่ในบ้าน ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันฮันแน่ยังไงจังหวะนี้อุ้ยมันไปตรงไหนล่ะโอ้ยมันแลนลี่แลนไปแลนมาเอายังไงเพื่อนยิงดาวหรือเปล่ายิงดาวมันเอาอุ้ยมันแลนไปลบหลังปั๊ม มันมีตัวโคบไกลไปท่านผู้ชมเพื่อนเรา เอาไม่น่าไหวเราต้องอ้อมมาผมจังหวะนี้ยังไงฮะโอ้โหมันน่ะมันอยู่หมองเติมน้ำมันนะโอ้มึงฉีดแลนไปใส่แล้วโอ้ยยิงโอ้ยมันคือยิงบ่ถือวะ ปืนเอียงวะ <laughs> โอ้ยมันดาวแล้วนี่หว่าโอ้โหสวยงามครับผมเพื่อนเอาไปกินหนึ่งครับผมจังหวะนี้โอ้โห ได้แต่ดาเมจอุ้ยนั่นนี่อยู่หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านเอาบักเสือแดงๆนั่นมันสิไปใส่ละหมอเอาบักคันนี่หันหลังไงเจ้หันหลังให้ศัตรูเหรอเรียบร้อย
ตรงนี้โต้ตอบได้
มึงอย่าจือวะบอกแล้วอย่าหันหลังให้ศัตรูครับผมชุบก่อนเลยชุบว่าสันเก็บของว่าผิดหาขว อาจจะชุบโอ้มีคนอีกแล้ว ชุบอย่างเดียวเลยทางผีโอ้มีอะไรเนี่ยโอ้ย ลูกซองยาวมาท่านผู้ชม มันจะเกินนะเนาะมาเปลี่ยนเป็นลูกซองยาวแล้วบัดทีนี้เราก็อัพเกาะ ซ่อมเกาะก่อนครับผมจังหวะนี้ยังไง วันนี้มากับเอ็ดดี้ H2K ครับมา2คนสุ่มมานะ
พบศัตรูแล้ว
ข้างในนี่มีคนด้วยนี่ ไปจัดการมันดูมันอยู่ใส่โอ้ยมีเสียงเท้าอ่ะมีเท้าขึ้นบนหัวว่ะเฮ้ยจังหวะนี้เอ้ยได้ยินเสียงตีนเราอยู่ใส่เฮ้ยมันออกมาข้างหลังเอ้าหาหัวข้างหน้ากูอู้ บ่ทันครับผมเอ้าถึกเนื้อถึกเนื้อถึกสกิลเนื้อเอาไปใส่ละ เรียบร้อย มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะบอกมึงอย่าจือครับผม สามตายอุ้ยมีคนลงมีคนลง ต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาห้าขวดามึงเอายังไงจังหวะ
พบศัตรูแล้ว
กูมากให้มูแล้วมูกูเห็นบ่เนาะข้าจะเก็บของอยู่กูอุ้ยเข้าหัว เนียนกูเห็นยังปิวออกจากหัวว่าขันให้หมวกปิวห้าขวดอะมันยังไงจังหวะนี้โดดออกไปใส่ มันนั่งโกโจอยู่มึงเหยียบไปใส่แล้วโอ้ยนั่นเดมันเห็นระเบิดเท่ามันแล่นหนีเลยวะจังหวะนี้ยังไงเพื่อนโอ้ยตามไปครับผม3 1 4 1จังหวะนี้กูบอกเลยบ่น่ารอดเรียบร้อย <laughs> ดาวครับผม ซ้ำทิ้งไปเลย สวยงามครับผมพันยาก่อน <laughs> มึงจะจื้อวะ มึงอย่าหาวลงมาอย่างผู้เดียวเดี๋ยวมึงจะมาแก้แค้นบ่มันบ่ง่ายปานนั้นเด้น้องเอ้ยเอาละครับเข้าวงกันดีกว่านี่โอ้ มีคนชุบอ่ะท่านผู้ชมเฮ้ย
ไปตรงนั้น
มันไปซุบอหย่างกันเนาะมาดู เอาละเราก็วิ่งมาอย่างรวดเร็วเพื่อจะมาชุบคนเอ้ยมายิงคนชุบเฮ้ยบักฮานี่มันใส่โอ้ยบักฮานี่มันสิไปแซนเพื่อนมันสิไปแซนมาจังโอ้ยบักฮานี่บ่มีปืนโอ้โหบอกเลยว่า กูงานถนัดเลยนี่ยิงซุปบ่มีปืนนี่ขาซุปบ่มีข้างสู่นี่กูมากมาก <laughs> ห้าหัวดากมึง <laughs> เอาละครับ
ไปตรงนั้น
เราก็ได้คิวฟรีมา1คิวอ่ะท่านผู้ชมเราก็จะดูที่บ้านหลังนั้นเมื่อกี้เห็นมีคนชุบไปนะครับผมเอ้ยพูดได้ยิงกูอุ้ยข้างเทิงข้างเทิงโอ้ยเฮ็ดสะพานมึงอยากถือบ่ มึงอยากถือลูกปืนบ่มีคือกันได้ล่ะบ่ได้มีฟังเดียวได้ล่ะ เอาบ่ล่ะกับไอ้น้อง มันเป็นแนวใด อยากเจอของบ่วะแน่ไปแล้ว SD H2K วิ่งอ้อมไปแล้วจังหวะนี้โอ้ใส่อุ้ยบักคาขัว แม่งคือหลายแต่วะ โอ้โหเอ็งบ่ปล่อยให้กูย่างสะดวกสะดวกเลยบ่
พบศัตรูแล้ว
เดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวกูพันยาก่อนขี่ร้อยลีว่าเดี๋ยวมึงบ่มึงสู้มักร้อยติมันเป็นยังไงล่ะสู้มักร้อยล่ะเฮ้ยมึงอยากตายมึงโดดขึ้นมาหยังล่ะหูโดนไปเม็ดหนึ่งโดนไป12เป็นตายลีอ๋อเดี๋ยวเอามึงนั่งหยังมึงนั่งหยังบ่ยานมึงบ่ยานตายตีเรียบร้อยหัวหลุดแดงเถือกครับผมจังหวะนี้อุ้ยมีตัวดาวมีตัวดาวซ้ำก่อนเลยซ้ำก่อนเลยโอ้โหเรียบร้อยบักฮานั่นตายจ้อยอุ้ยดึกระเบิดไปซ้ำมัน
ดูดาวอยู่
สวยงามตายบ่ล่ะเฮ้อหรือว่ามันจะมีที่ชุบ มีที่ชุบบ่ล่ะโอ้โหเรียบร้อยไม่มีที่ชุบก็ลาก่อนนะจ๊ะตายไปซะ สวยงามผมของหลายไว้ได้หมอเนี่ยโอ้ มีแนวชุบว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยสกา3พร้อม เอาแนวสูบยานี่สำคัญที่สุดก็คือที่ไอสูบเลือดขึ้นมาฟึบฟึบครับผมนี่เอาละฝั่งนั้น SD H2K เปิดกับใครก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชมโอ้โห บอกเลยว่าเฮ้ย
ของอยู่นี่ศัตรูแล้ว
เดี๋ยว บักไดมันไม่ยังตอกแตกตอกแตกอยู่ข้างหลังนี่เอา ซุ่มฮานี่ขี่ร้อยอีกแล้วโอ้ยโดดกับเขาบ้านห้าขวบโอ้ยแพทใหม่นี่โดดไม่ขึ้นบ้านแต่ว่ากูจะยิงคนแล้วครับผมจังหวะนี้ เรียบร้
คิวคูดาวอยู่
อย ใส่แต่ครับผม โอ้โห บอกเลยว่า ระดับนี้บ่มีพลาดว่าซั่นเถอะพลาดคือเก่าล่ะหา <laughs> ละยาม ส่วนมากมันสิพลาดก่อนสิได้ยิงเขาเด้อหาหัวดาก <laughs> เอาละครับตอนนี้ก็บอกเลยว่าจัดไปแล้วบักขี้ร้อยหลายอุ้ยบักคันนี้ขี่รถมามึงจะไปไหนเรียบร้อยผม
ของอยู่นี่
ลาดเพื่อนได้ผมยิงไป3เม็ดครับผมได้คิวจ้อย5ขัว ว่าสิยิงซอยซื้อเลยนะโอ้โห sorry sorry เลยจังหวะนี้ เอาแล้วครับ เราก็ไปกันต่อนะฮะไปใส่ล่ะเขาวงตัวสิไปใส่ ไปเฮ้า ยังไงฮะวงอยู่ข้างหน้าจังหวะนี้ซ้ายมีหรือเปล่าที่อัพเกาะไว้ให้มันก็มีคนมาเก็บว่ะ มันคืออยู่ได้จนหอดวงสุดท้ายว่ะเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้
ไปตรงนั้น
มีเหรียญว่ะท่านผู้ชมมันคือ <laughs> บ่มีคนโอ้ยบักฮานะมันลงปึ้งลงมาอย่างว่ะอุ้ยโดนไป20กับ10บวกกันเป็น30โอ้ก็พอเจ็บๆคันๆอยู่นะ พอได้พันยาอยู่เด้เฮ้ยเอาบ่ล่ะ มันไม่ออกมาว่ะท่านผู้ชมไปตัวเฮา แลนตัว วิ่ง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 เอวิ่งวิ่งเอวิ่งโอ้โหยังไงฮะเพื่อนเรายิงดาวหนึ่งว่ะโอ้โหได้ไปอีกคิวหนึ่งว่ะท่านผู้ชม แล้วยังไงฮะข้างบนมีหรือเปล่าปกติมันอยู่ข้างบนอู้ได้เด้อุ้ยเป้าสีสมขึ้นอยู่นะเอายังไง H2K ว่ะ SD ว่ะยิงดาวไปอีกหนึ่งว่ะจังหวะนี้แต่ผมจะเชียร์ข้างบนก่อนนะข้างบนมีอะไรไหมเนี่ยโอ้โห บ่หนามีหรอกมั้ง เอาเคลียร์แล้วทางสะดวกครับผมจังหวะนี้เหมือนกับว่าคนอยู่ข้างบนมันลงมาหรือยังอุ้ยมีคนบินมันมีคนบินโอ้โห
พบศัตรูแล้ว
เขาหัวสองเม็ดบ่ตาย หมวกมันแข็งอยู่ดิเห็นว่าเป็นหมวกแถมก็ได้ หมวกสองนะมันบ่ ยังไงจังหวะนี้เปิดกันอยู่ข้างในอุ้ยมันเป็นจังไดล่ะหลังไอ้บ่โอ้ยบ่แม่นหลังหินเว้าผิดหาผมหานั่นก็ร้อยมันร้อยกูตั้งแต่ซุ่มขี่ร้อยนี่เรียบร้อยหัวหลุด หัวหลุดกับบันอยู่โอ้หมอนี่ยืนให้ยังล่ะหลังไอ้บ่ยังไงจังหวะนี้เหลือตัวนี้เรียบร้อยหัวหลุดกระบาลโย โอ้โห เก็บของทำไมโอ้ได้ยังมาแน่หนู ไม่มีไอเหรอวะ หรือว่ามันตั้งบ่ให้ไอเกิน10ลูก ไปเท่า หรือว่ามันทำใหม่ให้แบบว่าไอมันเก็บได้ไม่เยอะวะ ใช่ไหมเอ้ามาดูข้างบนซะหน่อยครับผมโอ้โหไอไม่มีเหมือนกันว่ะท่านผู้ชม โอ้ เอ้าทีมของเก็บอันที่ต้องใส่ครับผมก็คือที่สูบ ที่สูบ ดูดอะไรนะ ดูดพอร์ตดูดอะไรนะเลือดมันจะเพิ่มมันนะ เอ้ยมีคนมาท่านผู้ชมโอ้โหยังไงเอ็ดดี้ H2K ไปแล้วจังหวะนี้โดดเข้าไปในบ้านแล้วถือเขาสวนเอาบ่เนาะโอ้โหยังไงจังหวะนี้มีการเลื่อนรถเกิดขึ้นวะโอ้ ยังไงฮะบ่เป็นโอ้โหเป่าแดง3-4ตัวพุ่นได้เนี่ย หมอนี่มันมาจากไหนนี่มันอยากถือลูกปืนโอ้โหยังไงฮะจังหวะนี้มันสิแล่นแซวโอ้โหเจ็บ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  บอกเลยว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยผู้ใดสะดุ้งเฮือกเลยนะเนี่ยจังหวะนี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ห้าหัวอหย่างของกู
Skill cooldown อยู่
ลืมตั้งไอ้วัวเอ้ยบักอันนี้มันอยู่หลังมันอยู่หลังเต็นท์โอ้ย มันจะเป็นยังไงล่ะหลังเต็นท์เฮียนงานบ่เหรอเฮ็ดหยังกันเนาะอู้นั่นไงขวาก็มีหนึ่งตัวครับท่านผู้ชมแต่ว่าเราจะปาระเบิดไปปาระเบิดไปปาระเบิดไปจังหวะนี้ยังไงฮะมันออกไปหรือยังอุ้ยมันออกไปพูดแล้ว มันรู้ดีว่ะมันรู้ดีโอ้โหไปพูดแล้วห้าขวดขวาก็มีซ้ายก็มีว่ะแต่ว่ากูใส่ตรงกลางเลยจังหวะนี้ครับผม บักอันนี้มันอยากถือของว่ะจังหวะนี้มาเลยจ้าแล้วไปใส่ละเรียบร้อยครับผม หลังหักกันเลยเกี่ยวเชือกอย่าจือแล้วยังไงฮะอยู่ไหนฮะโอ้ตัวสุดท้าย มันอยู่หลังไอ้วอนี่แน่นอนครับผมไปแล้วจังหวะนี้เพื่อนโดนเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยดาวครับผมดาวแล้วก็ซ้ำตายไปเป็นที่เรียบร้อย
พบศัตรูแล้ว
โอ้โห อะไรมันจะนัวขนาดนั้นวะซ่า แม่นอยู่บ่มันม่วนอยู่บ่วะหรือกูม่วนอยู่ผู้เดียววะโอ้โห หาหัวดาก เอาละครับ สำหรับเกมนี้ฆ่าไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ฆ่าไป10ตัวมั้งใช่ไหม น่าจะแม่นแหละ <laughs> ได้ของรางวัลอีหยังขึ้นมาหลายแถตาเนี่ย <laughs> เอาละครับตอนนี้ฆ่าไป10ตัวแต่ damage เท่าไหร่เนี่ย 4,602 แต่ว่า assist ไม่ต้องพูดถึง8ตัวครับผมบอกเลยว่าถ้ายิงเองคนเดียวน่าจะ18ตัวแล้ว เดี๋ยว สงสัย damage มันไม่ถึง <laughs> ปืนบ่แห้งอะนะมันก็เลยถือหมูเอาไปกิน <laughs> หาหัวเอาละครับ คลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ เอาเป็นว่า สิพยายามปิดคลิป ต่อไปเด้อถ้าว่างอะนะ เดี๋ยวสิลงต่อกันดอก เอาละครับมีอะไรก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างละกันนะครับผมช่วงนี้ก็ฝนตกแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมอย่าไปตากฝนเล่นเด้อเอาละครับ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณที่รับชมจนจบ บ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย